สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Be Nature รีวิวเลขเด็ดเลขดัง หวยซองหวยทำมือ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล แม่ทำเนียนลอตเตอรี่ งวดวันที่ สิบหก กันยายน ให้เลขชุดสองตัว สองสี่ห้าเก้า เจ็ดสอง หนึ่งเจ็ด หนึ่งสอง แปดเก้า หนึ่งสาม เก้าหก สองแปด หนึ่งหนึ่ง งวดวันที่หนึ่งกันยายน เลขชุดสองตัว เก้าหนึ่ง เข้าสองตัวล่าง นำแม่ทำเนียนลอตเตอรี่เทียบชนกับเสือตกถังพลังเงินดี ชนกับชุดสองตัว เก้าหก หนึ่งหนึ่ง เทียบชนกับเลขแปดทิศชนกับชุดสองตัว สองสี่ หนึ่งเจ็ด หนึ่งสอง สำหรับ หนึ่งเจ็ดหนึ่งสอง ของเลขแปดทิศเป็น เจ็ดหนึ่งสองหนึ่ง และ สองแปด เทียบชนกับเลขประชานิยม ชนกับชุดสองตัว หนึ่งเจ็ด ของเลขประชานิยมเป็น เจ็ดหนึ่ง แปดเก้า เก้าหก เก้าหก ของเลขประชานิยมเป็น หกเก้า เทียบชนกับเลขเด่นพิชิตชัย ชนกับชุดสองตัว สองสี่ เจ็ดสอง เก้าหก ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนช่อง Be Nature ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ